โย่สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับมาอยู่กับผม IceSeed นะและวันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox นะครับผมโอเควันนี้ผมมาอยู่ใน map อ่าที่ชื่อว่าจำลองการขุดเจาะครับ ใช่เลยครับภาษาไทยเหมือนเดิม <laughs> ก็นี่ครับผม นี่ที่ถืออยู่ก็คือเครื่องตัดหญ้านั่นเองนะครับไม่ใช่เครื่องขุดเจาะ โดยใน map นี้นะฮะก็ จะเราต้องเนี่ยเราต้องเจาะดินให้ลึกที่สุดนะครับผมไปเรื่อยๆตามนี้เลยครับนี่ด้านขวาเห็นไหมเหมือนกับเกมที่เคยเล่นมานั่นแหละ <laughs> แต่ผมเล่นเป็นนิดนึงแล้วก็จะได้เงินมา ซื้อเนี่ยเขาก็จะซื้อเห็นนะ ก็เหมือนกันนะครับผม ขุดเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่เฮ้ยแต่ทำไมมันน้อยจังวะหรือว่ามันมีอันอื่นด้วย มันมีแค่หนึ่ง billion เองอะน้อยจังเลยครับเฮ้ยจะ what the what ทำอะไรอะเพื่อน นายไหวหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราไป ลองดูว่ามันจะขุดเจาะได้ยังไงนะครับผมโอ้ดูดิ อะไรอะสว่านเปล่า what อันนี้เป็นให้ซื้อนะครับแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเหมือนเดิม <laughs> ทุกอย่างเหมือนเดิม อะไรไปให้เสร็จคืออะไรวะอ๋อคือกดปุ๊บเสร็จเลยเหรอ นี่ นี่ครับมันก็จะขุดอย่างเงี้ยครับเอ้า นี่เห็นไหม มันก็จะขุดลงไปเรื่อยๆครับโอ้โห ขุด ขุดก็ได้ตังค์ไปเรื่อยๆโอ้แล้วขุดช้าจัดๆเลยว่ะ รับไม่ได้ว่ะ นี่มันขุดถึงแกนโลกเลยเหรอวะชัวร์เลยถึงแกนลายอะครับ เฮ้ย อ๋อมันมันจะมีนี่ด้วย ได้พวกอ่าฟอสซิลด้วยนะครับ นี่ ได้ฟอสซิล ดูหน้าผมดิ คือแบบ ปงจัดอะตอนเนี้ยปงที่สุดในชีวิตแล้วอะอ้าว หันหน้าหนีซะด้วย ขุดไปเรื่อยครับขุดไปเรื่อย ชิวๆชิวๆเราเจาะอัตโนมัติได้ เอ้าโห <laughs> อัตโนมัติมึงก็ยังจะให้กูซื้อเหรอ เอาก็ซื้อได้ดีกว่า เอ้า คือมันต้องกดซื้อใช่ไหม แต่ผมไม่ได้ กดอะไรเลยนะตอนเนี้ยคือมันบั๊กใช่ไหมโอ้สบายกูละคือผมไม่ได้ซื้อ <laughs> ผมเปล่าผมไม่ได้ซื้อด้วยซ้ำอ่ะ เขารู้ไงว่าพี่ไอมาไง ก็เลยแบบว่าอ่าให้น้องเขาไปหน่อย หนึ่งครั้งไง เฮ้ยแล้วตัวผมอยู่ที่ไหนวะเนี่ยไม่รู้เลยว่ะ นี่คุยไปเรื่อยๆจนจนกว่ามันจะแบบว่า ไม่ไหวแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวกลับขึ้นพื้นโลกเลยดีกว่านะครับปล่อยมันไป เนี่ย เอาไม่ได้แล้วเหรอโหอดเลย อ่าเอาได้นี่หว่า <laughs> มันคือการโกงเหรอวะ โกงข้อสอบนะครับไม่ต้องซื้อ ใจเย็นไว้เพื่อน โอเค เดี๋ยว ซื้อที่ขุดก่อนเลย ฉันจะเล่นแกไปเรื่อยๆจนกว่าฉันจะรู้ว่าแกคู่ควรกับการกดไลค์ ยังไงเราโคตรโหดนี่สว่านทองคำนะผมลองดู โอ้ยทองแดงหรือทองคำวะเนี่ยน่าจะทองแดงนะจากทรงนี้ โอเคเดี๋ยวไปซื้อศาสตร์ดีกว่าหนึ่งร้อยเหรอหนึ่ง โหแสนหนึ่งเลยเหรอโหสิบล้านว่าแต่ เหลือเชื่อมากๆอันนี้ไม่ได้ต้องสุ่มอันนี้ครับ นี่เปิดไข่สามโตโอ้โหเปิดไข่สามโตก็ต้องก็ต้องซื้อเหรอวะ <laughs> ได้ลิงโง่มาหนึ่งโต แล้ว แล้วแบบ <laughs> มันเข้ามาที่หน้าเราเลยอะแบบไม่ได้ทำเอฟเฟกต์อะ อันนี้ทำแบบ real time อะ โอ้ตัวอะไรได้ปูปูหน้าขาเกนะ โอ้โหได้ปูไปแล้วหนึ่งโต เหลือเชื่อ อืมได้ปูไปแล้ว ได้ลิงไม่ธรรมดามาว่ะ เอ้ยได้นกตัวอ๋อนกกากด้วยว่ะ ขอตัวสองตัวท้ายได้ปะที่ไม่ใช่ปูอ่ะ เนี่ยสองตัวเนี่ยได้ปะ เออสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับมาละ ได้ลิงมาหนึ่งโต เหลือเชื่อมาก อันนี้ก็สุ่มไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวรออีกสักสองแล้วกัน สองโตนะครับ อ้าวนก เฮ้ยมันมันมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค เดี๋ยวเราใส่ไปเลยดีกว่าฮะ นี่ ปึ๊บปึ๊บใส่เข้าไป อ่าเรียบร้อย เราได้ <laughs> ได้ได้น้องๆมาแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้ก็คือ ผสมใช่ไหม เอ้ยก่อนนะมันผสมแล้วมันจะยังไงวะ อัปเกรดเหรอ งานฝีมือเนี่ยผสมเนี่ยแหละ อ่ะผมผสมเลย เพิ่มเลย ไม่สามารถสร้างสัตว์เลี้ยงอ้าวอ๋อแล้วมันหายไปเลยเว้ย โอ้โหตายเหอะ โอ้หายไปแล้วนกโดนย่อยอะดิ โอ้เกิดเป็นนกย่าง อ๋อแล้วเราก็ไอ้นั่นเหรอ ลงไปได้อีกเหรอ แบบจนกว่าเราจะพี่ <laughs> ตัวย้วยเลย นี่แล้วก็อย่างเงี้ยครับ เอออย่างเงี้ยเราลากลากกดแล้วเราก็ไปอย่างงี้ต่อ <laughs> แล้วก็สบายเลย อ่า เรามีตัวคูณละสบาย ชิว โอ้โหนี่เราถึงชั้น หินชมพูสุดน่ารัก ดูเหมือนจะเอ่อ มันมันดูไม่เหมือนไอ้นี่เลยอะเหมือนไม่เหมือนมันจะแข็งเลยอะแต่แม่งแข็งมากอะ โอ้แต่เรามีเงินอยู่ประมาณไอ้นี่ละแปดหมื่นแล้วนะถ้าครั้งนี้ อันนี้เดี๋ยวไปดูเอ้ยเดี๋ยวไปดูหน่อยว่าที่จุดที่ <coughs> ที่ขุดเราอะมันถึงไหนละเฮ้ย ไหวอยู่นะ อะไรเว้ยฟุ้งฟิ้งยังวะ นี่ซื้อซะเลย แล้วก็ไปสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับตอนนี้มาห้าหมื่นเราพอป่ะวะ วันนี้แสนหนึ่งเลยอ่ะ ก็อยากได้อยู่นะ แสนหนึ่งอ่ะ ไม่เป็นไรครับ เฮ้ยเอ้ยเราได้นกมาละหนึ่งตัวโอ้ยไม่ใช่เราต้องใช้นกเขียวอ่ะอ้าวพูดปุ๊บได้ปั๊บเลยเดี๋ยวไปคราฟงานฝีมือนะครับงานฝีมืออยู่ไหนวะ อ่า เราคราฟเป็นลิงธรรมดา แต่มันคูณได้นิดเดียวเองนี่หว่าเอ้ยได้เป็นได้เป็นลิงทองเหรอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาสติดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อ๋อถ้าเกิดไอ้นี่ได้ เพิ่มเพื่อนมันได้นะครับ ก็จะได้แบบไอ้นี่เลย ได้ไหม เหมือนจะได้ใช่ไหมเมื่อกี้ เป็นลิงทองครับ เฮ้ยคุ้มอยู่เฮ้ยมันเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยถ้าถ้าลิงยังคุ้มขนาดนี้แล้วไอ้นั่นจะคุ้มขนาดไหนวะ ไอ้นั่นน่ะ เนี่ยอันนี้เป็นนกทองนะครับเป็นนกธรรมดานะไม่ใช่นกไอ้สองสองตัวนี้ แปดอ่าเอ้ยเอาเลยแล้วกันอ่ะ อุ้ยหกสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่ใช่คุณแบบหามันจะมีหาหอยด้วยเว้ยพี่อย่างซอบเลยว่ะดาหาหอยเนี่ย อ่ะโอเคลงไปเลยปะไป วู้ฮู้ตามพี่มาไอโน วู้ อุ้ยเอาไปตายเฉยเลยโคตรอึด นี่โกงต่อ อ๋อ โอ้โหโอ้อย่างคุ้มเลยได้ทีละเจ็ดพันน่ะ ถือว่าแหลมโลนมากอ่ะ อันนี้ก็ขุดยาวๆเลยครับจนกว่าจะถึง แกนโลกเลย เดมนี่มันแกนโลกเป็นแกนลาวาหรือเอ่อลาวาแตกนะเออแกนลาวา โอเคกลับขึ้นข้างบนดีกว่าครับโอ้ยพอพอพอแล้วพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วจะจะขุดที่นี่เป็นรูไม่ได้นะเว้ย อ่านะ มาขุดเจาะอ่าไม่ใช่มามาเอาอ่าโหดูดิ เป็นแบบนีออนเลยเหรอ <laughs> เพิ่มเพิ่มแสงอ่ะ <laughs> ทำทำไมวะโอ้ยต่อไปสามล้านน่ะพระเจ้าเหลือเชื่อ เดี๋ยวครั้งหน้านี่เราจะมาตรงนี้กันโอเคไหมเดี๋ยวเราขุดก่อนโอเคป่ะ อ่าแล้วแล้วเดี๋ยวเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รวมโอ้นี่อ๋อนี่ไงหอยใช้เจ็ดสิบห้าหอยนะฮะ ในการสุ่มไอ้พวกนี้นะครับ โอเค โอ้โหตอนนี้อยู่ที่ชั้นหินหลักนะครับผมไม่รู้มันภาษาอังกฤษคืออะไรแต่ว่ามันเป็นหินหลักอ่ะ มันคือหินใหญ่ แต่ว่าขุดได้แค่ นี้เองเหรอเฮ้ยถ้าเกิดเราไปขุดธรรมดามันจะได้ป่าวะเราจะได้เราจะได้เงินป่ะลองไปดูไหม เออขุดธรรมดาเมื่อกี้ได้ หมื่นแปดนะครับเดี๋ยวลองขุดธรรมดาดูว่า มันจะได้แบบ ราคาเท่ากันหรือเปล่า เฮ้ยได้เหมือนกันอ๋อโอเค แล้วขุดอย่างนี้ได้เลยครับ ไงอันนี้ขุดเอาหอยนะครับ อ๋อแล้วก็แบบขุดจนกว่าพื้นที่แม่งจะระเบิดอะ มา เรา ได้เงินมา สอง เอ็ม นะครับผมถือว่าค่อนข้างดีเลย เดี๋ยวมาขุดเอาที่ขุดเจาะก่อน นี่เอ้ยแม่ง สาม เอ็ม ด้วย ก็ หรือว่าเราจะเอาสัตว์เลี้ยงก่อนนะ เราผสมสัตว์เลี้ยงก่อนดีกว่าเนาะ โอ้ สิบ เอ็ม เลยเหรอเอาสักสิบใบไหม อ่าลองดูดิตัวอะไร อุ้ยหายากเลยมาถึงได้หายากเลยว่ะได้ตัว สิบเปอร์เซ็นต์ มาเลยครับ เราต้องหายากกว่านี้ดิ <laughs> ปลาดาวโง่ อ่าอันนี้สามละ ซูบิกซูบิก ได้ปลาดาวปลาดาวทุยปลาดาวโง่มาหนึ่งตัว โอ้ยปลานีโมพระเจ้าโคตรกาก โอ้ย เหลือเชื่อ อ่ะเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมาดูดิว่าสัตว์เลี้ยงเขาจะ โอ้ยคูณเยอะอยู่ อุ้ยค่อนข้างดีครับค่อนข้างดี เดี๋ยวเราไป ไปงานฝีมือดิ อืม ใส่เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม อ่า โอเค ถือว่าเราได้ ยังยังพอไหวอยู่ครับพอไหวอยู่ นี่แล้วก็ใส่เข้าไป ปึ๊บเอาจัดมาดีเขาแบบเบิ่มๆนะ คูณกันยับบอกให้ ต่อไปเป็น สามจุดห้า เอ็ม นะครับเดี๋ยวเราจะขุดไปด้านซ้าย ต่อเลยนะครับโอ้แล้วรูไม่โคตรใหญ่ อันนี้ขอขุดไปตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะนี่ตรงนี้ตรงนี้ เราจะได้แบบ สวยๆหน่อย เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปหน่อย อ่าตรงนี้แจมไป โอเค กลับสู่พื้นโลกหมาโอ้ยตอนนี้ได้เงินมา อ่า เจ็ด เอ็ม มาดิ โคตรรวยเหลือเชื่อ มาอัปเกรดเจ้านี้ก่อนเลยครับโห ห้าสิบ เอ็ม <laughs> เหลือเชื่อจริงๆอันนี้เหลือเชื่อของแท้เออไม่ไหว อันนี้มัน สิบ เอ็ม มาดิ ก็ต้องสุ่มไปนี่จนกว่าจะแบบ ตายกันไปข้างนึงอ่ะโอ้โห my god คือเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะขุดลงไปถึงแกนโลกเลยผมว่าน่าจะน่าจะถึงแล้วนะตอนเนี้ยแต่ต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่งนะ เดี๋ยวจะขุดตั้งแต่ตรงนี้ไปโอเคป่ะเราจะแบบว่าขุดด้วยความรวดเร็วทันใจ Let's go โอ้ยอุ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ what the oh nice อุ้ย เรามาถึงชั้นสุดท้ายแล้วครับโอ้โหแม่งเป็นโอ้ห้องมันเหลี่ยมมาก นี่เป็นช่องเอ่อเป็นชั้นที่แบบ มีโครงกระดูกของมังกรโบราณนี่ รีเซ็ตชนะหนึ่งรับเงินสด ฝาก เอ เอฟ เค เอ้ยฟาร์ม เอ เอฟ เค คืออะไรอะ รับเงินสดคืออะไรวะชนะหนึ่งคืออะไรอะ อ๋อ คือยืน ยืนตรงนี้ยาวๆได้เลยนะครับ ไม่คุ้มอ่ะ เอ้า เอาเวรละ ชนะหนึ่งเอาชนะหนึ่งก่อน พี่ชาย อยากรู้ชนะหนึ่งคืออะไรลงไปเลยหวี โอ้โห โอ้ยสูงเกินอะสูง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  ว้า ไม่ตายได้ไงวะเหลือเชื่อมาก reset นะครับ อ๋อมันจะ reset ไอ้พวกไอ้นี่หมดเลยนะครับ ก็โอเค เหมือนแบบว่าถ้าเกิดอยากชนะก็ reset สิครับอะ แต่มันมีด่านเดียวใช่ไหมแปลว่าไม่มีอะไรแล้วครับก็ ถ้าเล่นต่อก็ เหมือนเดิมนะครับเก็บหอยสุ่มหอยอะไรพวกนี้แล้วก็ซื้อไอ้เจ้านี่นะครับ ห้าสิบแป๊บเดียวเองนะถ้าห้าสิบจริงๆแบบโอ้โหแม่งเพิ่มมาเยอะมากอะ เป็นแบบที่ขุดเพชรอะโอ้โหเหลือเชื่อ <laughs> โอเค อันนี้ก็เอ้ยพร้อมแล้วคืออะไรเห็นพร้อมเลย นี่ครับเจ็ดสิบห้านะครับ ก็ ของดีๆทั้งนั้น ใครที่เล่นก็มาอวดได้นะว่าได้ตัวอะไรบ้างนะครับแล้วก็เล่นไปถึงไหนแล้ว แต่ว่าผมเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันมันคร่าวๆนะ ไม่คร่าวก็จบเกมมีเกมประมาณแค่นี้มั้งนะเฮ้ยแต่มันแต่มันเพลินดีนะมันถือว่าใช้ได้ถือว่าสนุกดีนะครับ โอเคนะก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็มาติดตามชมกันเลยโอเคบ๊ายบายโอ้โหเย่ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ my god มันมีมากกว่าหนึ่งด่าน เดียว